สวัสดีค่ะศิริรัตน์บัวผันค่ะ จากภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตนมคุณภาพนะคะ ก่อนอื่นก็คงต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าน้ำนมโค ผลิตมายังไงนะคะ ก็คือน้ำนมโคเนี่ยผลิตจากเต้านมของแม่โคนมหลังคลอดลูกนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากที่เราเห็นข้างนอกเนี่ยเต้านมโคจะมีอยู่สี่เต้านะคะ ซึ่งภายในเต้านมก็จะมีต่อมสร้างน้ำนม แยกเป็นอิสระต่อกันหนึ่งเต้านมต่อหนึ่งต่อมสร้างน้ำนมนะคะภายในภายในเต้านมก็จะประกอบไปด้วยหัวนม ส่วนของโพรงพักน้ำนม ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเก็บน้ำนมที่ผลิตได้ภายในเต้านมโคนะคะ แล้วก็มีท่อต่างๆ ซึ่งท่อต่างๆ เหล่านี้ก็จะอยู่ภายในเต้านม แล้วก็ไปสิ้นสุดที่กระเปาะที่ทำหน้าที่ กลั่นสร้างน้ำนมนะคะ ภายในกระเปาะที่ทำหน้าที่กลั่นสร้างน้ำนมเนี่ยก็จะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการกลั่นสร้างน้ำนม ของโคนมนะคะ เพราะฉะนั้น รอบๆกระเปาะที่ทำหน้าที่กลั่นสร้างน้ำนมเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดนะคะ ซึ่งเส้นเลือดก็จะมีก็จะทำหน้าที่ในการนำนำเลือดเลือดก็จะนำสารอาหารนำออกซิเจนมาสู่ เซลล์กลั่นสร้างน้ำนมนะคะ เซลล์กลั่นสร้างน้ำนมก็จะทำหน้าที่ดึงหรือสกัดเอาสารอาหารที่มากับเลือดนะคะ แล้วก็มาสร้างเป็นองค์ประกอบในน้ำนม เพราะฉะนั้นน้ำนมหนึ่งลิตรก็จะถูกสร้างจากเลือดที่มาหล่อเลี้ยงบริเวณเต้านมเนี่ยห้าร้อยลิตรในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเลือดมาไหลเวียนมาที่ ต่อม สร้างน้ำนมเนี่ยค่อนข้างเยอะสำหรับแม่โคนมค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำโคที่ได้จากแม่โคนมนะคะ ก็จะต้องมาจากแม่โคที่มีสุขภาพดี มาจาก แม่โคที่พักอยู่ในโรงเรือนที่มีการระบายอากาศที่ดีคอกแห้งแล้วก็สะอาดนะคะ แล้วก็ได้รับอาหารเพียงพอกับความต้องการ แล้วก็น้ำนมที่ได้มาจากแม่โคนมเนี่ย จะต้องได้จากแม่โคที่อุ้มท้องนะคะ แม่โคเมื่อผสมผสมเทียม แล้วก็อุ้มท้องเป็นเวลา เก้า เดือน แล้วก็คลอดลูกถึงจะมีการสร้างน้ำนมนะคะ เพราะฉะนั้น หลังจากคลอดลูกแล้วเนี่ยแม่โคนมโดยประมาณจะให้ลูกประมาณ สามร้อยห้า วันนะคะ สามร้อยห้า วัน แล้วก็ในช่วง สาม วันแรกเนี่ยเขาจะผลิตน้ำนมเหลืองนะคะ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนะ แล้วก็องค์ประกอบต่างๆเนี่ยรวมถึงสารพวกอิมมูโนโกลบูลิน ซึ่งเหมาะที่จะ ให้ลูกโคกินนะคะซึ่งเขาจะได้รับภูมิคุ้มกันจากแม่ผ่านทางน้ำนมเหลืองหลังจากนั้นนะคะสามวันแม่โคบางตัวอาจจะสามารถผลิตนมเหลืองได้ห้าวันหรือเจ็ดวันนะคะหลังจากนี้ถึงจะผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพปกติหรือเรียกว่าโฮมิลนะคะก็คือนมที่เราสามารถรีดจำหน่ายเพื่อให้คนบริโภคนี่แหละนะคะ แล้วก็การให้นมของแม่โคนมในช่วงสามร้อยห้าวันเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็นสามช่วงนะคะก็คือช่วงแรกของการให้นม หรือเขาเรียกว่าการให้นมช่วงต้น หรือ early lactation เนี่ยนะคะจะคิด เป็นร้อยวันแรกของการให้น้ำนมนะคะส่วนในช่วง ร้อยวันที่สองเนี่ยก็จะเรียกว่า mid lactation นะคะก็คือช่วงกลางของการให้นม ส่วนร้อยวันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรียกเป็น late lactation ก็คือให้นมปลายนะคะก่อนที่จะปลดรีดนมแล้วก็พักไป ฟื้นฟูสภาพร่างกายฟื้นฟูเซลล์กลั่นสร้างน้ำนมเพื่อที่จะให้ให้ลูกแล้วก็ให้นมในรอบต่อไปค่ะ ในส่วนของผลผลิตน้ำนมนะคะก็เป็นที่ต้องการของฟาร์มโคนมหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ผลผลิตน้ำนมโคนมที่ให้ผลผลิตนมสามร้อยห้าวันนะคะหลังจากการคลอดลูกเนี่ยก็จะเป็นช่วงร้อยวันแรกเขาจะให้ผลผลิตน้ำนมมากที่สุดนะคะหลังจากนั้นก็จะลดลงเรื่อยๆเนื่องจากเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการกลั่นสร้างน้ำนมเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วก็ลดจำนวนลงนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงร้อยวันแรกของการให้ผลผลิตนมเนี่ยก็จะให้ปริมาณนมเยอะที่สุดในแม่โคแต่ละตัวนะคะในส่วนขององค์ประกอบน้ำนมนะคะองค์ประกอบน้ำนมนี่ก็จะมีหลักๆก็จะมีในเรื่องของไขมันโปรตีนน้ำตาลแลคโตสแร่ธาตุแล้วก็วิตามินนะคะ สายพันธุ์ก็มีส่วน มีส่วนที่ทำให้องค์ประกอบน้ำนมเปลี่ยนแปลงระยะของการรีดนมนะคะรีดนมต้นนมกลางนมปลายก็จะมี ผลต่อองค์ประกอบของน้ำนมระยะเวลาในการรีดนม นะคะอาหารที่โคกินนะคะถ้าโคได้รับอาหารที่เพียงพอองค์ประกอบน้ำนมที่ได้มันก็จะถูกต้องตามพันทาง ความสามารถทางพันธุกรรมนะคะนอกจากนี้สภาพอากาศที่ร้อนนะคะสภาพอากาศที่ร้อนก็อาจจะส่งผลต่อการกินได้ของแม่โคนะคะซึ่งจะ การกินได้ของแม่โคก็ ส่งผลไปในเรื่องของโภชนะที่โคนมจะได้รับซึ่งเรา จะเห็นได้ว่าอาหารที่โคนมกินเข้าไปนะคะจะถูกหมักย่อยที่กระเพาะรูเมน นะคะหลังจากนั้นก็ ส่วนที่ไม่ถูกหมักย่อยในกระเพาะรูเมนก็จะไป ผ่านไปยังทางเดินอาหารส่วนล่าง นะคะแล้วก็ไปถูกย่อยที่ลำไส้เล็กแล้วก็ถูกดูดซึมไปที่กระแสเลือดนะคะเลือดก็จะนำสารอาหารต่างๆไปยังอวัยวะเป้าหมายรวมถึงเต้านมโคนะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่โคได้รับเนี่ยก็มีส่วนอย่างมากต่อ ทั้งปริมาณนมและก็องค์ประกอบของน้ำนมนะคะ โคนมในน้ำนมโคนะคะก็จะมีองค์ประกอบที่เป็นน้ำประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรองลงมาจากน้ำก็จะเป็นน้ำตาลแลคโตสมีประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไขมันนมประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โปรตีนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นแร่ธาตุนะคะเพราะนั้นในส่วนของน้ำนมโคก็มีมาตรฐานนะคะซึ่งกำหนดโดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะก็มีกำหนดปริมาณ ขององค์ประกอบที่จะต้องมีในน้ำนมนะคะมีโปรตีนมีไขมันมีน้ำตาลแลคโตสจะต้องมีเนื้อนมรวมไม่รวมน้ำเนี่ยนะคะหมายถึงเนื้อนมรวมเนี่ยประมาณ สิบสองจุดสาม ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราผลิตนมแล้วมีค่าเนื้อนมรวมต่ำกว่ามาตรฐานก็จะถูกหักราคานะคะ ในส่วนของคุณภาพน้ำนมเมื่อกี้พูดถึงในเรื่องขององค์ประกอบไปแล้วที่จะต้องมีตามมาตรฐานนะคะส่วนต่อมาก็คือเป็นเรื่องของจุลินทรีย์นะคะจุลินทรีย์ที่พบปกติมันจะมีในน้ำนมอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะต้องไม่ให้เกินมาตรฐานนะคะอย่างเช่นห้าคูณสิบยกกำลัง ห้าเนี่ยก็คือเป็นจุลินทรีย์ทั่วไปที่จะที่พบในน้ำนมถามว่ามันมาจากไหนก็มาจากเต้านมโคมาจากสภาพแวดล้อมมาจากโรงเรือนพื้นคอกอะไรพวกนี้อาจจะมีปนเปื้อนมากับในน้ำนมนะคะเพราะนั้นก็มีมีมาตรฐานในการกำหนดนอกจากนี้ก็ยังจะมีจุลินทรีย์กลุ่มที่ก่อให้เกิดโรคกับคนนะโรคทางเดินอาหารโรคเป็นพิษ อาหารเป็นพิษอย่างเช่นพวกอีโคไลนะอันนี้ก็มีกำหนดไม่เกินหนึ่ง หนึ่งหมื่นเซลล์ต่อหนึ่งซีซีนะคะในในน้ำนมดิบนะคะนอกจากนี้ มาตรฐานก็ยังกำหนดด้วยว่า somatic cell ในน้ำนมนะคะ somatic cell ก็คือจะเป็นเซลล์พวกเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เยื่อบุผิวที่อยู่ในเต้านมอันนี้เราก็จะพบในน้ำนมนะก็กำหนดนะมาตรฐานกำหนดไม่ให้เกิน ห้าแสน เซลล์ต่อหนึ่งซีซีของน้ำนมดิบนะคะถ้า ตัว somatic cell ก็จะเป็นตัวบ่งบ่งชี้ถึง สุขภาพโคถ้าแม่โคที่มีความแข็งแรงนะคะก็จะมี somatic cell ในน้ำนมต่ำ การรีดนมโคนะคะก็เป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิต ของน้ำนมที่ได้จากแม่โคนมนะคะซึ่ง ในส่วนของการรีดนมนี่ก็มีความสำคัญนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการรีดนม ก็จะต้องมีความสะอาดแล้วก็ทำจากวัสดุที่ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำนมนะคะแล้วก็ การรีดนมก็จะต้องมีขั้นตอนที่ถูกสุขลักษณะดั้งเดิมเราอาจจะเห็นว่ามีการรีดนมด้วยมือนะคะอันนั้นก็ เนื่องจากแม่โคมีปริมาณน้อยแล้วก็นมที่ผลิตได้ก็มีปริมาณต่ำเพราะฉะนั้นก็สามารถรีดนมจากโดยใช้มือรีดนมได้นะคะแต่ปัจจุบันนะคะก็จะเห็นได้ว่าฟาร์มโคนมนะคะพันธุ์โคนม ได้รับการพัฒนาให้มีให้มีปริมาณน้ำนมสามารถผลิตน้ำนมได้มากขึ้นแล้วก็เราก็เลี้ยงฟาร์มที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นทุกวันนี้การรีดนมก็จะต้องอาศัยเครื่องรีดนมนะคะ ในมีซึ่งก็จะมีหลายๆรูปแบบนะคะขึ้นอยู่กับขนาดของฟาร์มขึ้นอยู่กับจำนวนของแม่โครีดนมนะคะในส่วนของขั้นตอนการรีดนมนะคะก็ที่จะต้องทำก็คือการทำความสะอาดแม่โคนะคะซึ่งเขาอยู่ตามคอกตามดินพวกนี้เพราะนั้นในส่วนในเมื่อถึงเวลารีดนมเนี่ยจะต้องทำการ ทำความสะอาดตัวโคแล้วก็ทำความสะอาดเต้านมโคนะคะก็เป็นการกระตุ้นให้แม่โคในหลั่งน้ำนมนะคะการกระตุ้นการเช็ดเต้านมการทำความสะอาดก็เป็นการกระตุ้นให้ฮอร์โมนออกซิโตซินนะคะถูกปล่อยออกมาซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นการปล่อยน้ำนมของแม่โคนะคะ เมื่อทำความสะอาดเต้านมโคเสร็จแล้วนะคะก็ทำการรีดนมออกจากหัวนมประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อเช็คดู ความผิดปกติของน้ำนมนะคะโดยทั่วไปก็จะเป็นการเช็คโรคเต้านมอักเสบนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโรคที่อยู่คู่กับการเลี้ยงโคนมนะคะ ก็จะมีการตรวจเช็คเต้านมอักเสบจากโดยใช้น้ำยา ซี เอ็ม ที นะคะโดยใช้น้ำยา ซี เอ็ม ที หลังจากนั้นก็เช็คดูแล้วถ้าน้ำนมมีความปกติแกว่งกับน้ำยา ซี เอ็ม ที แล้ว ใส วิ่งนะคะไม่เป็นเจลอะไรนี้แสดงว่าเป็นน้ำนมที่สามารถรีดไปเพื่อผลิตเป็นนม เพื่อการบริโภคได้นะคะหลังจากนั้นเมื่อเช็คแล้วก็สวมหัวรีดนมนะสวมหัวรีดนมปกติเต้านมโคมีสี่เต้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น หัวรีดนมก็จะมีอยู่สี่หัวก็สวม เข้าไปที่ บริเวณหัวนมนะคะแล้วก็ใช้เวลา ประมาณหนึ่งนาทีนะคะตั้งแต่การทำความสะอาดแล้วก็สวมหัวรีดนมเนี่ยภายในหนึ่งนาทีแล้วก็รีดนมให้เสร็จภายใน ห้าถึงแปด นาทีเพราะว่าเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนออกซิโตซินนะคะซึ่งจะยังคงอยู่ในช่วงนี้ถ้าเรารีดนมเยอะเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อ การเกิด เต้านมบวมนะคะแล้วก็เกิดการอักเสบมาต่อมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากรีดนมถ้าน้ำนมหมดแล้วก็ปลด เครื่องรีดนม นะคะแล้วก็ทำความสะอาดหัวรีดนมโดยจุ่มด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในส่วนของแม่โคก็จุ่มด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อรอให้หัวนมมันปิดนะคะหลังจากที่เรารีดนมแล้วเนี่ยให้เวลาหัวนมปิดป้องกันการเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ทางหัวนมนะคะแล้วก็ เครื่องรีดนมก็จุ่มหัวรีดนมกับน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะรีดวัวตัวต่อไปเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากแม่โคตัวหนึ่งไปสู่แม่โคตัวหนึ่งนะคะ เพราะนั้นน้ำนมที่รีดได้นะคะก็จะเอามารวมกันในถังรวมนะคะอันนี้ก็จะต้องนำส่งไปยังศูนย์รับน้ำนมดิบหรือสหกรณ์ให้เร็วที่สุดนะคะหรือถ้าฟาร์มไหนที่ อยู่ห่างไกลนะคะเขาอาจจะต้อง มีถังแช่ ลดอุณหภูมินะคะอาจจะส่งนมวันละหนึ่งครั้งนะรีดรีดมื้อเย็นก็เก็บไว้ก่อนเพราะฉะนั้นจะต้องทำนม น้ำนมดิบที่รีดได้เนี่ยให้เย็น มาที่สี่องศาภายในสองชั่วโมงหลังรีดนมเสร็จนะคะแล้วก็จะต้องนำส่งน้ำนมไปยังศูนย์รับน้ำนมดิบ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ นี่ก็ทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเรื่องของการทำให้อุณหภูมิลดต่ำมาที่สี่องศาแล้วก็การส่งนมไปยังศูนย์รับน้ำนมดิบให้เร็วที่สุดเพราะว่าป้องกันจุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ในน้ำนมเพิ่มจำนวนนะครับปกติแล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำนมเนี่ยมันก็ชอบ ชอบน้ำนมเหมือนกันเพราะว่าน้ำนมมีองค์ประกอบมีคุณค่าทางโภชนะที่ครบถ้วนตามธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นน้ำนมคุณภาพดีจะต้องมีองค์ประกอบหรือมีคุณค่าทางโภชนะครบถ้วนตามธรรมชาตินะคะมีปริมาณของเชื้อจุลินทรีย์ต่ำมีโซมาติกเซลล์ในน้ำนมต่ำ นะคะได้จากแม่โคที่มีสุขภาพดีไม่เป็นโรคติดต่อที่จะติดต่อมายังผู้บริโภคได้เช่นเรื่องของวัณโรคอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ได้รับอาหารที่เพียงพอกับความต้องการเพื่อสารอาหารที่ได้จากอาหารที่โคกินเนี่ยก็จะไปสู่เต้านมซึ่งแม่โคก็จะเอาสารอาหารเหล่านี้มาผลิตเป็นน้ำนมแล้วก็องค์ประกอบที่มีอยู่ในน้ำนม และส่วนสุดท้ายก็คือจะต้องมี ขั้นตอนการรีดนมที่ถูกสุขลักษณะนะคะเพื่อให้ได้น้ำนมที่เหมาะสมกับการที่จะส่งขายเพื่อเป็น นมสำหรับผู้บริโภคต่อไปค่ะ จะเห็นได้ว่าการเลี้ยงโคนมเพื่อให้ได้ผลผลิตนมที่มีคุณภาพดีนะคะเราก็จะต้องเลี้ยงดูแม่โคนมเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคต่างๆนะคะแล้วก็ได้รับการจัดการที่ดี ได้รับอาหารที่เพียงพอกับความต้องการของการให้น้ำนมในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็สุดท้ายก็คือจะต้องมี ขั้นตอนการรีดนมที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้ได้มาซึ่งน้ำนมคุณภาพดีแล้วก็เหมาะที่จะนำไปบริโภคค่ะ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสน สวัสดีค่ะ